ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วค่ะในฐานะของโฆษกคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะวันนี้ค่ะพวกเราในนามของคณะกรรมาธิการค่ะก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะคะความคืบหน้าจากกรณีที่เมื่อช่วงเช้านี้ค่ะเราได้มีการประชุมนะคะเพื่อพิจารณาในเรื่องของการสลายการชุมนุมพี่น้องเสื้อแดงในช่วงปี 53 นะคะที่ผ่านมาซึ่งในวันนี้ค่ะเราต้องเรียนกันตามตรงค่ะว่าการสลายการชุมนุมในช่วงปี 53 เนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากใช่ไหมคะแล้วการที่เราหยิบยกประเด็นเรื่องนี้เข้ามาค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางท่านอาจารย์ธิดาค่ะได้มีหนังสือนะคะยื่นมาทาง อดีตผู้นำฝ่ายค้านนะคะคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะเพื่อให้พิจารณาเรื่องนี้ซึ่งทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะก็ได้หยิบยื่นเรื่องนี้เนี่ยให้กรรมาธิการการกฎหมายของเราเนี่ยได้พิจารณาต่อซึ่งในฐานะของการเป็นกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะต้องเรียนตามตรงค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะต่อกรณีของพี่น้องเสื้อแดงค่ะในช่วงปี 53 เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและการทวงคืนความยุติธรรมให้แก่พวกเขาค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของพี่น้องเสื้อแดงในช่วงปี 53 เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันคือเรื่องของการสร้างมาตรฐานค่ะในอนาคตมันคือเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ของการชุมนุมในอนาคตของสังคมไทยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ผู้แทนจากกระทรวง ยุติธรรมนะคะแล้วก็รวมไปถึง DSI ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเจ้าหน้าที่จากอัยการมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง ประเด็นหลักๆค่ะที่พวกเรามีการพูดคุยกันในวันนี้นะคะดิฉันก็จะขออนุญาตอัปเดตเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เรื่องแรกค่ะก็คือเรื่องของการติดตามนะคะแล้วก็ทวงถามความคืบหน้าในกรณีของการไต่สวนชันสูตรพลิกศพอย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันดีค่ะว่าประเด็นเรื่องของการไต่สวนชันสูตรพลิกศพเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเคสค่ะที่ยังไม่มีความชัดเจนนะคะจากทาง DSI ค่ะประเด็นที่2ค่ะที่ดิฉันคิดว่าเป็นหนึ่งในความคืบหน้าและเป็นนัยยะสำคัญมากๆก็คือว่าในชั้นกรรมาธิการค่ะในห้องพิจารณาของเราในวันนี้ค่ะซึ่งประกอบด้วยตัวแทนของพรรคการเมืองในหลายพรรคการเมืองค่ะหนึ่งในประเด็นนะคะที่เราเห็นตรงกันค่ะก็คือเรื่องของข้อจำกัดค่ะในการ ที่เราจะต้องพิจารณาแก้ไขกฎหมายนะคะเพื่อให้การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างลุล่วงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะก็คือเรื่องของการแก้ไขพระธรรมนูญศาลทหารนะคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าในคดีดังกล่าวนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง ในชั้นกรรมาธิการค่ะในรอบนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกกรรมาธิการหลายท่านเนี่ยก็เห็นด้วยในหลักการนะคะว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่ สภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยจะต้องพิจารณานะคะเพื่อเสนอให้มีการแก้ไขพระธรรมนูญศาลทหารในส่วนนี้นะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะก็คือ ในชั้นของกรรมาธิการค่ะในวันนี้เนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันนะคะว่าเราจะมีการเรียกเอกสารค่ะแล้วก็รายละเอียดของสำนวนคดีทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะอยู่ในชั้นอัยการหรือว่าชั้นของ DSI แล้วก็รวมไปถึงเอกสารบางส่วนเนี่ยในชั้นของตำรวจเนี่ย กลับคืนมานะคะให้กับคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะเพื่อส่งมอบต่อนะคะให้กับทางทนายความนะแล้วก็ทางท่านอาจารย์ธิดา แล้วก็รวมไปถึงญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ก็ในชั้นถัดไปค่ะก็ขออนุญาตนะคะ เปิดให้ทางท่านอาจารย์ธิดานะคะได้มีโอกาสมาอัปเดตพวกเราต่อค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันและคณะประชาชนทวงความยุติธรรมรวมทั้งญาติวีรชนและท่านทนายที่ได้ทำงานด้วยกันมาตลอดก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมาธิการ แล้วก็ <coughs> พรรคประชาชนที่ได้ ร่วมกันนำเสนอทำให้เกิดจุด ของการที่จะได้เริ่มต้น ทวงความยุติธรรม นะอย่างเป็นทางการจริงๆเราไม่รู้ว่ามันจะได้ผลแค่ไหนนะคะในที่ประชุมเนี่ย <coughs> มีก็ประกอบไปด้วยหลายส่วน ซึ่งเราก็ถือว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี นะในที่ประชุมเราก็ได้แจกหนังสือ ซึ่ง เราได้ทำมีรายละเอียดทั้งหมดของผู้สูญเสียตัวเลขที่เราได้แจ้งให้ทราบก็คือว่าคนที่ยังไม่ได้คนที่มีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพและศาลวินิจฉัยว่าเป็นการตาย นะโดยกระสุนของฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐ18 คน แล้วก็ศาลวินิจฉัยว่ายังไม่รู้ว่าใครทำให้ตาย14 คนแต่อีก60 กว่าศพ ไม่มีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ นะซึ่งนั่นก็แปลว่ามันไม่สามารถส่งต่อขึ้นฟ้องศาลได้ อันนี้เป็น ตอนต้นของกระบวนการยุติธรรมที่ถูกบล็อก ในยุคที่ รัฐประหารเพราะก่อนหน้านี้มันได้ ขับเคลื่อนไปด้วยดีนะเพราะนั้นเราก็ ในที่ประชุมนี้ก็ได้มีการขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ส่งข้อมูลรายละเอียดมาเพื่อที่จะได้ เป็นการทำให้เราสามารถปรับปรุงนะฮะข้อมูลร่วมกันแล้วก็ดูว่าจะดำเนินงานต่อไปได้อย่างไรนะนี่ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีและในส่วนปลายทางคดีที่ได้เคลื่อนไปแล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งไปหยุด นะของนักการเมืองไปหยุดที่ปปช. ของทหารก็ ถูกไม่รับคำร้อง ต้องให้อัยการทหารนะฮะดังนั้น ทั้งสองทางหมายความว่าจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเราก็หวังว่า คณะกรรมาธิการเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ได้เพราะความยุติธรรมเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และเป็นจุดสุดท้ายของความอดทนของประชาชนดังนั้นการก้าวข้ามความขัดแย้ง โดยซุกปัญหาที่ใต้พรม มันคงไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่เราทำทั้งหมดไม่ใช่ทำเพื่อทวงอดีต แต่เป็นการทำเพื่ออนาคตไม่ให้มีการฆ่าคนกลางถนนฟรีๆแล้วไม่ได้มีการที่จะชำระคดีอีกเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะฮะทางสสพรรคประชาชนนะแล้วก็มีพรรคอื่นได้มาร่วมด้วยนะคะแต่ว่าข้อเสนอของเรา3ข้อข้อสุดท้ายนั้นก็คือไปสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศยังไม่ใช่ในเวลานี้แต่ว่าถ้าในประเทศเราหาความยุติธรรมไม่ได้ ดิฉันก็ต้องเดินไปถึงจุดนั้นเหมือนกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ